ก็อยู่ไหนกันล่ะ
เขารออยู่ข้างหน้าล่ะ
ก็น้องออกข้างหลังก็
เอารถอยู่นี่
รถอยู่นี่น้องอยู่ข้างหน้าทำไม
ใครไม่มีใครรับสักคนเลย ตอนมาก็มาเราก็เอารถออกมาอ้อมมาทาง
ได้ค่ะตอนมาก็มาข้างหลังน้องไม่ไปข้างหน้าหรอก
ไปเดี๋ยวพี่ตามเองไป
คนอื่นยังมี
ว่าจะไปตามแล้ว
โอ้โห
แหมพี่อย่างนี้เลยตาม หัวตั้งวันฟองอยู่นู่น
เก็บไฟเลย
ถ่ายว่าถ่ายว่ามา กล้องไหนกล้องไหน ครับ
นะครับขอถ่ายด้วยก่อนกลับ
พี่ซันเพลงออกเมื่อไหร่
เพลงออกเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ นี่เดี๋ยวไปคุยกับหัวหน้าค่ายก่อน ถ้าผ่านเนี่ยรับรองว่าได้เห็นไบร์ทแรปเยี่ยวๆแน่นอน
4 5 6จิ้งจกยักษ์
เออ เขารู้ว่าเขาร้องได้ไงเรามาใส่เลย
ถึงผมจะตกบันได เป็นของคุณ
ของคนอื่นไม่ชัดของเราทำไมไม่ชัด เฮ้ยทำไมมัน
นี่กล้องเปล่า
นี่เช็ดตรงเลนส์มัน
โอ้เมื่อกี้เขาเอาไปไอ้นี่
ก็ยังไงถ้าผมคุยกับหัวหน้าค่ายแล้วถ้ามันผ่านยังไงช่วยติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงไบร์ทอยู่ได้
ไม่หวังอยู่แล้วนี่
โอเคโอเค
ไว้เป็นคนเสนอดีกว่ามั้งไว้เป็นลูกรักเนี่ย
เอาไปเสนอเลย เร็ว
ไปก็ตัวไม่ค่อยรอดนะพี่
ถ้าอย่างนั้นกลับเอาตัวกลับก่อน
ชัดแล้วชัดแล้วไหนขอถ่าย เมื่อกี้มันไม่ชัดอ่ะ หนึ่งสองสาม หล่อหล่อทั้งคู่เลย บายบาย
โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
จ้า
เจอกัน
เอาแล้วพี่ไก่อ่ะ
ฮะที่มาสายหน่อยที่ไปงาน ประมาณบ่าย 3แต่ว่าแต่งหน้าทำ
เชื่อละเชื่อละไม่มีเพื่อนละ พี่ซันทำไมพี่ซันไม่มาบ่ายโมงอ่ะ
ผมไปทำงานไง ไปกับใครนะครับ เราได้ครับอะไรครับ ใช่ไหม
เออ
พี่ทีมก็มาไม่ใช่เหรอตอนเช้า
ก็มาแต่ก็จะออกข้างหน้าไง
เอาเลยเว้ย อ๋อขอบคุณครับโอ้ยินดีเลยยินดีเลย นิดหน่อยแต่ก็น่ารักน่ารัก
ก็ขยับไป
ขอบคุณมากครับเจอกัน
เจอกันไม่ทัน
เจอกัน
ไม่เคยรอประตูเดียวเราไปเลย วิ่ง1 2 3
เมื่อวานจอดตรงนู้น
เอาอะไรอะไรอะไร
ไม่น่าเชื่อว่า
ไอปอนำ
ไปมือไป ไอปอนำเลย ไม่รู้จักไบร์ทเหรอ
รู้จักดิ
เออ
ทำไมไม่เข้าใจ
นางต้องไม่พลาด
พรุ่งนี้ไบจอดตรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไบจะลงโต๊ะทำไม
พรุ่งนี้ไบจอดข้างหลังเหมือนเดิม
ที่เดิม
กี่โมง3 โมง
บ่ายเสียง
อ้าวบ่ายสามเหรอ ไม่หมายถึงมานะ หมายถึงมาเหรอบ่ายสาม
ใช่บ่ายสาม
ทวิตหน่อยก็ได้นะลูกนะ
จ้า
เต้นทุ่มหนึ่ง
งานจะเลิกแล้วยังไม่เคยทวิต
ก็ว่างั้นนะประมาณ
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มฝ่า
เต้นทุ่มร้องดึกร้องหลังเต้น
ไบร์ทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอีกรอบครับ เต้นก่อนแล้วก็ร้องเพลง Yes.
ไบร์ทครับ ไบร์ทเต้นฝั่งไหน
เออ
ไบร์ทเต้นฝั่ง
ด้านไหน ไม่ใช่
ไม่ฝั่งไหน
บนจะได้เขาจะได้ไปยืนถ่ายรูปถูก
เออหามุมไม่ถูกเลย
เต้นฝั่งไหนเหรอ
เออหันหลังเวทีอะอยู่ขวาอยู่ซ้าย กลางๆ
หันมาทางคนดูอยู่ด้านไหน
ตอนแรกขวาสุดแล้วก็ตรงกลาง
ก็คือฝั่งด้านแฟนคลับ
นั่นแหละเหมือนเดิม
หลังแฟนคลับฝั่งแฟนคลับใช่ไหมแล้วตรงกลาง
แล้วก็มาตรงกลาง
สองครับ
ร้องกับไม่เดียวเนาะไม่เดียวร้องกับพี่ดูคลิปของแม็กอ่ะเขาบอกว่าไบร์ทสอนเต้นแม็กดีใจใหญ่แม็กน่ารักอ่ะแม็กก็ชมไบร์ทใหญ่เลย โอ้พอเต้นได้มันดีใจใหญ่เลย
ซุบซิบอะไรกัน
น่ากันบ่ายสามไม่ใช่เหรอ เจอกัน4 ทุ่ม
นี่รอก่อนนะไบร์ทมันยังไม่แข่ง
จริงดิ
ไม้มันยังไม่แข่ง
วันนี้อด
พรุ่งนี้ยังไม่รู้จะแข่งหรือเปล่าเลย วันเหลวเป็นโจ๊ก
น้ำเยอะไป
ต้องไปศึกษาทำการทำใหม่
ป้าหนึ่งไบร์ทไปเรียนมานะ
ไหว้แต่ไหว้แฟนคลับ
แล้ว
โอ้
ไหว้แบบกราบเลยใช่ไหม
ตัว
ไม่โต๊ะมันพับ
โต๊ะมันวางไม่ดี
โต๊ะมันแบบ
เป็นพับกลาง
ตรงกลางอ่ะ
คือเราเรียกจนไบร์ทต้องไหว้เลยใช่ไหมว่าไม่ต้อง
วางน้ำหนักตรงนั้นพอดี
ไง
เข้าใจว่าโต๊ะมันแบบแข็งแรง
แต่ถ้าโต๊ะมันล้มนะไบร์ทเด่นเลย ทั้งงานต้องหยุดเต้นมองไบร์ท
ตลก
เหมือนอะไรติดกล้อง
ทำไมไบร์ทต้องขี้เขิน
เออ
ไบร์ทยังไม่ชินสายตาเหรอ
อายเหรอ
อายตลอดเลยอะ
ข้างใน อยู่ข้างในอ่ะอาย
ไม่เจอไว้หลายวันทำไมน่ารักทุกอย่าง
ธรรมดาครับ
ไม่ง่วงอ่ะ
พี่ก็วางไข่
อย่าชมเหรอ
ถ่ายเลย
วันนี้มีบอลบ้าง
ไม่มี อาทิตย์หน้าก็ไม่ได้ดู
วันนี้เหรอ อังกฤษ เตะกี่โมงวะดูก่อน
ดีนะมาสาย
ก็ดีนะเนี่ย
อาทิตย์หน้า
ไม่เขาทำแต่ภาษาไทย
อาทิตย์หน้าไม่ได้ดู
เห็นจะดีเลยพี่โบ
เอาเตะแล้วเหรอ2-0แล้ว เวนรูนี and คริสเตียนบอลลี่
เตะให้ทีมชาติได้เนาะ
แล้วฟอร์ม
อีกลูกเดียวทำลายสถิติแล้ว
ให้ทีมชาติเหรอ
ยิงเยอะที่สุดในทีมชาติ
อืม เออ ไม่มัน
โอ้เล่นแมนยูยิงไม่ได้อ่ะ
เพิ่งเปิดฤดู
แบบกากอ่ะ
เพิ่งเปิด
ไม่กากมานานแล้วลุง
วันนั้น3-0แล้วเป็นไง
เดี๋ยวตัวใหม่มาก็ต้อง active ตัวเองเดี๋ยวได้
หา
ไม่ใช่3-0เรา
เครียดเลยเนี่ยตอนนี้
แพ้หนึ่งแล้วอ่ะ
หา
แพ้หนึ่งนัดแล้ว
ไม่นานที่มีไปญี่ปุ่นแล้ว ที่หนูไม่อยู่ไม่นาน
แมนซิตี้เก่งเกิน
ไม่น่าเชื่อเนาะแมนซีอ่ะ
แดงเดือดมีทัศนคติยังไงครับป้าเงาะ
ว่าไปตาม เดือด
ต้องถามป้าตูน ไม่ต้องถามป้าตูน
พอพูดเรื่องบอลมาผ่านหน้านี้
ไม่พูดแล้ว
นี่ด้วยใช่ไหม
เออไม่พูดล่วงหน้าไม่ได้
ออกสื่อแล้วแพ้ตลอดไม่เอา
แต่ไม่เป็นไรไม่ได้ดู
ยอดหัวเราะเยอะเลย
วันนั้นจะลองของไง จะลองตัวเองไงแบบว่า ลองดูนี่มันคงไม่แพ้หรอก
จริงหรือเปล่า
อุตส่าห์อวยปกติไม่อวยอ่ะ
ดูมีอารมณ์นะ ดูใจอารมณ์
ทำไมอะ
เดี๋ยวก็พานในทวิตอีกหรอก
พ่ออย่าถึงขั้นปิดคลิปนะ
วันนี้รับบานไฟดับลามาแล้วลูก
ไปรับได้แล้วอ่ะ
ก็แหละคุณเบอร์ใส่มือมีจะได้ยินแต่เสียง
เพลง เพลงไง
ทีหลังไอ้นามังตะ
มาอัดไว้นานแล้วนะ
เลอะ
เออตอนจบแบบทำไมมีเสียงหมาเป็น
เอามาเอามา หมาได้บ้านเหรอ
แล้วจบเข้าจังหวะด้วยนะ
ไม่เพราะว่าไฟดับไง
อัดไว้ก่อนวันหนึ่งแล้วแล้วก็ไม่ได้ลงลืม
เหรอ
อัดไว้คำสั่ง
ทีหลังอ่ะหน้าน่ะ ขอดูนิดจ้า
ไม่รอ
อะไร
เหรอ
ไม่เดี๋ยวโดนแบบชุดนอนอีกไง เอาโลถ่ายให้หน่อยนะมาถ่ายรูปขอถ่ายรูป